มาดูนี่สิ ดูนี่สิแมงอ่ะ แมงอะไรอ่ะ ดึงดึง ชิเมะโจได <laughs> หนูดูสิอะไร จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บดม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  อุ๊ย อย่าทำน้องนะ กินไม่ได้นะ ให้ดมดูเฉยๆโอ๊ย <laughs> ตลกอ่ะ โอ้ อ้วนกินอะไร ให้อ้วนดูบ้าง อ้วนดูดิ โอ้ดมดม ดมดมดม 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 ไหนลูก ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ อ้วนอ้วนกลัวไหม อย่ากัดน้องนะดอลล่าไหม